สวัสดีครับ เช้านี้ข่าวด่วนข่าวดังพามาติดตามชีวิตของเปโตรเซียนนะครับหลังจากที่แพ้น็อกให้กับซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆนะครับ ซึ่งเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็โอ้โหซุปเปอร์บอนเตะซะเปโตรเซียนมือหนึ่งนะฮะสกลามหักเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็รักษาอาการอยู่ถึง 1 สัปดาห์ ตอนนี้มาอัปเดตชีวิตของเปโตรเซียนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับเปโตรเซียนก็ไปท่องเที่ยวที่ประเทศแคนาดานะฮะแล้วก็ มีลงภาพสวยๆ ทาง Instagram ของเขาด้วยนะฮะโอ้โห สวยมากเลยน่าอยู่น่าเที่ยวมากจริงๆนะ ก็คงไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปพบปะเพื่อนฝูงนะฮะ ที่แคนาดาแล้วก็เลยนำภาพสวยๆนะครับ มาลงใน Instagram นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของภาพนะครับ คราวนี้มาดูภาพนี้บ้างนะฮะโอ้โหภาพนี้สวยมากเลยนะฮะท่ามกลางหิมะนะฮะแต่ที่น่าสังเกตนะฮะลองสังเกตดูข้างล่างนะครับ นี่ซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆไปกดไลค์ให้ด้วยนะครับแสดงว่าก็นะ ติดตาม Follow กันอยู่นะครับก็ไปกดไลค์ให้กับ เปโตรเซียนเช่นเดียวกันโอ้โอ้โอ้ภาพนี้ก็สวยสวยมากๆเลย โอ้โหเห็นแล้วอยากไปเที่ยวเลยอยากไปเที่ยวอ่ะ นี่ก็ที่แคนาดานะฮะ ภาพวิวทิวทัศน์นี่สวยจริงๆน่าไปเล่นสกีจริงๆเลย เอ๊ะแล้วตอนนี้เปโตรเซียนอยู่ที่ไหนนะครับนะ <laughs> นะหลังจากกลับจากแคนาดานะฮะเปโตรเซียนก็เริ่มฝึกซ้อมแล้วนะครับเริ่มฝึกซ้อมแล้วนะฮะเพราะว่าเขามีไฟท์สำคัญนะที่จะต้องขึ้นชก วันที่ 30 เมษายนที่จะถึงนี้นะฮะตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่มิลานอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่า วันที่ 30 เมษายนเนี่ยเขาจะขึ้นชกนะครับ ที่เมืองมิลานนี่เองประเทศอิตาลีโอ้แสดงว่ากรามของเขาที่หักเนี่ยก็น่าจะเข้าที่เข้ารูปเข้ารอยแล้วนะฮะจนสามารถกลับมาชกใหม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูโปสเตอร์นะครับที่เขาโฆษณานิดหนึ่งนะว่า เขาจะชกอะไรนะนี่เขาโพสต์แล้วนะ The King is coming back โอ้โห ราชาแห่ง MMA จะกลับมาแล้วนะนั่นเองนะเราติดตามดูนะครับวันที่ 30 เมษายนว่าผลการชกจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเปโตรเซียนนะฮะก็ขอให้ ชนะในรายการที่จะชกในวันที่ 30 เมษายนที่จะถึงนี้ด้วยนะครับอ่ะ ถ้าอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวด่วนข่าวดังด้วยครับสวัสดีครับ